นี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elastic Shop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ID กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok tacticM นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง Timeline กิจกรรมทั้งหมดเลย เพราะว่าตอนนี้หมีค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าเขาเปิดตามเซฟนอกนะครับ อ้างอิงก็คือตอนแรกตู้แรกคือลกซุนถูกไหมแต่ตอนแรกหมีก็ยังไม่ค่อยการันตีไงอ่ะวันนี้เขาลงในเพจเรียบร้อยว่าจิวยี่มานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกตู้ก็น่าจะเรียง Timeline ตามนี้เลยครับ ก็คือลกซุนจิวยี่แห่หัวตุ้น ก็คือจบตู้ 2 ต่อไปตู้ 3 ลงมาคือแห่หัวเอียนจะเป็นบิงโกนะครับ ต่อไปตู้ที่ 4 ก็คือกุยแกบวกบางทอง แล้วก็ตู้ที่ 5 คือเกียงอุย แล้วก็ขึ้นไปต่อก็คือหงเบ้งซุนกวน ต่อไปลงมาคือต้าเกี้ยว แล้วก็อีกตู้สุดท้ายพอห่วงอห่วงเหงอะไรเนี่ย หวงเย่อิง แล้วก็เสี่ยวเกียวนะครับ เดี๋ยวมีจะเอา Timeline แค่ประมาณครึ่งปีหรือปีหนึ่งอะของเซฟนอกมาเอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะบอกแต่ละก๊กเลยครับว่าเราควรจะหยุด เราควรจะเปิดตู้นี้ไหม แต่ละก๊กก็คือจะพูดหมดเลยครับจ๊กกุยงอ ว่าเราควรจะต้องเปิดตัวไหนบ้าง แล้วก็พักช่วงตอนช่วงไหนบ้าง เดี๋ยวจะมาสรุป Timeline ทุกอย่างให้ฟังด้วยครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่อง แต่ละก๊กมีทหารส่วนตัวที่เปิดขุนพลตัวไหนแล้วเขาออกมาขาย3,700ด้วย จะได้แบบคลิปเดียวจบไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยกันเพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเรื่อยๆตอนนี้50 เซฟแล้วนะโอ้โหมันเร็วอะไรขนาดนี้นะ อ่ะเรามาพูดถึงโจ๊กก่อนเลยดีกว่านะครับว่าเราควรจะเปิดตอนไหน ถ้าอ้างอิงก็คือตอนนี้เราอยู่ตู้บิงโกตู้แรกคือลกซุนใช่ไหมครับต่อไปเนี่ยที่จะเข้าอีกภายใน7วันนี้ก็คือตู้จิวยี่กับแห่หัวตุ้น ตอนนี้เขา spoil ไปรูปจิวยี่แล้วแต่แห่หัวตุ้นยังไม่เอายังไม่ได้ลงแต่ไม่ต้องห่วงหรอกยังไงก็ต้องมา2ตัวเพราะว่าปกติมันมาเป็นคู่หูดูโออยู่แล้วนะครับหรือว่าพี่ไทยอาจจะเอาจิวยี่มาใส่ขงเบ้งหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคิดว่าคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกไม่งั้นมันจะเร็วเกินไปนะครับ ซ้ายล่างนะครับ ตัวละครที่เราต้องเปิดของจกใช่ไหมก็จะมีในส่วน หลังจากลกซุนหลังจากกวนอูไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเลย เราต้องไปรอนี่ครับเกียงอุย เอ้ยเราต้องไปรอนี่ก่อนบางทองเกียงอุยแล้วก็ขงเบ้งแค่นี้แหละจบเลยแต่จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆอยากเทพเนี่ย เราสามารถที่จะเปิดได้เลยครับ เดี๋ยวมีจะแนะนำ เดี๋ยวขอแนะนำทหารส่วนตัวก่อนที่เปิดตัวละครนั้นแล้วจะมีมาขายคือกวนอู1 2แล้วก็ซ้ายล่างก็คือทหารม้าของหงเบ้งจะมีอยู่2ตัวนะครับแต่แค่ตอนปัจจุบันตอนนี้มีแค่นี้นะ เดี๋ยวอนาคตจะมีจูล่ง ตัวใหม่ครับจูล่งตัวใหม่อันนี้จะมีทหารส่วนตัวแต่โหถ้าเซฟนอกนี่ปีกว่าเลยนะหมีไม่รู้เหมือนกันว่าเซฟไทยจะเล่นถึงกันหรือเปล่านะก็เลยเอาแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมีขออนุญาตพูดเรื่อง Timeline ก่อนเลยละกันหลังจากที่เราเปิดกวนอูไปตอนนี้บางคนจะอาจจะ จัดกวนอู6ดาวไปแล้วเตียวหุย6ดาวไปแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ต่อไปก็คือตู้จิวยี่กับแห่หัวตุ้นควรเปิดไหมเดี๋ยวมีขอให้เพื่อนๆอนุญาตดูทีม3เห็นไหมทีม3ก็คือทีมกวนอูเตียวหุยแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนแล้วก็กุยแก่ทีมนี้คือทีมที่แข็งที่สุดแล้วครับของเกมคือมันตายยากมาก แล้ว damage ที่แรงที่สุดก็คือเป็นในส่วนของแห่หัวเอียนกับกวนอู2ตัว ถ้าเราเล่น passive เนี้ยมันจะเก่งไงเห็นไหมครับ passive เนี้ยมันจะทำให้ แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนกุยแกตายยากมากเวลาโดนโจมตีมันจะเด้งเป็นเปอร์เซ็นต์ ทำให้ทัพเนี้ยถึกที่สุดแล้วในเกม ถามว่าตู้นี้เราควรจะเปิดถ้าเกิดอันนี้เราพูดถึงจกนะอยากผสมบุยอยากจะเล่นเล่นแล้วรอดไหมอ่ะเพื่อนๆดู Timeline ก่อนอันดับแรกคือแฮหัวตุ้นมาปุ๊บเนี่ยต่อไปคือแฮหัวเอียนจะลงบิงโก แล้วต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆรอต่อไปจะเปิดตู้ต่อไปก็คือกุยแกกับบางทองถูกไหมถ้าบอกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นคอมเพน3นี้เนี่ยสามารถเล่นได้เลยแต่ว่าเพื่อนๆต้องเปิดตู้ทั้งหมด3ตู้ติดกันอันนี้พูดจริงๆคือต้องมีงบนะ ถ้าเกิดเก็บแค่ทองอย่างเดียวเปิดแค่แฮหัวตุ้นตัวเดียว6ดาวก็ตายแล้วอะมีพูดถูกไหมอ่ะอิงจากกวนอูเพื่อนๆจะได้กวนอู6ดาวยากไหมเอามีถามก่อนเลยแล้วเกิดเพื่อนๆต้องเปิดแฮหัวตุ้น แฮหัวเอียนแล้วก็กุยแก่พร้อมกันตายไหม แล้วก็ กุยแกเนี่ยเวลาเปิดตัวแกจะมีทหารส่วนตัวแกเป็นมันเป็นทหารราบนะทหารโล่ออกมาขายด้วยก็ ใช้งบเยอะอยู่ แต่ถามว่าเล่นยาวนะเล่นยาวได้เลยครับคือเซฟนอกตอนนี้ทีมที่3นี้ก็ยังเป็นทีมที่นิยมที่ผู้เล่นเยอะสุดนะอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ยคนเล่นเยอะสุดนะครับ ต่อไปก็คือถ้าเกิดสมมุติเราไม่เปิดตู้แห่หัวตุ้นแหละของโจ๊กสามารถเล่นได้ไหมสามารถเล่นได้ครับก็คือเราสามารถข้ามได้เลยข้ามตู้จิวยี่แห่หัวตุ้นไปแล้วก็ต่อไปบิงโกแห่หัวเอียนก็ข้ามไปเสร็จแล้ว ตู้ต่อไปเนี่ยเราต้องเปิดแล้วเพราะว่าจะเป็นในส่วนกุยแกกับบางทองถูกไหมก็คือทีมแรกเลยเพื่อนๆเห็นป่ะคนนิยมเล่นสุด บางทองเนี่ยจะอยู่ทีมแรกเลยเห็นไหมครับมีกวนอู เกียงอุยบางทองเตียวหุยขงเบ้ง แต่อย่างที่หมีบอกครับว่าหลังจากที่เราเปิดบางทองไปแล้วเนี่ยต่อไปก็คือใครเกียงอุยต่อใช่ไหมอันนี้คือคำถามแล้วว่าเพื่อนๆจะเล่นต่อไหม เล่นต่อนี่หมายถึงว่าเพื่อนๆอยากจะได้เกียงอุยไหมถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเกียงอุยมาก็ต้องถอดจูโล่งนะเพื่อนๆก็ต้องลองไปคิดดูให้ดีแล้วกัน แต่คือของหมีคงไม่ปั้นเกียงอุยนะหมีไม่ไหว คือแค่คิดสภาพว่าแค่กวนอู6ดาวกูก็ยังแตกเลยนะถูกไหมแล้วถ้าเกิดสมมติเราจะไปเปิดเอาแค่บางทองกับขงเบ้ง6ดาว ต้องเลือกเอาครับต้องเลือกเอานะแต่ถ้าเกิดจะถาม3ตัวละครใช่ไหมที่ควรเปิดหมีก็แนะนำว่าขงเบ้งกับบางทองควรจะเปิดมันเก่ง ส่วนเกียงอุยถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากปั่นเอาจูล่งไปก่อนก็ได้ครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปเล่นทีมของจกเนี่ยของขงเบ้งใช่ไหมก็ต้องเอาจูล่งออก buff สามทหารเสือก็จะออกไป1ทีเนี้ยมันจะไป buff ของขงเบ้ง บางทองแล้วก็เกียงอุยเป็น buff เกี่ยวกับช่วยทำให้สร้าง อย่างของไอเนี่ยไอเกียงอุยมันจะสร้างเป็นคล้ายๆเขาเรียกว่าอะไรนะหุ่นฟาง แต่คือจริงๆมีแค่จะแนะนำว่าจริงๆของขงเบ้งขงเบ้งมันเสกมา2เลยบางทองก็เสกเป็นคล้ายๆฐาน จริงๆเอาแค่นั้นก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องมีเกียงอุยอันนี้คือแค่มีแนะนำนะแต่เกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะเปิดจริงๆก็ไม่ได้ว่าอะไรก็สามารถเปิดเกียงอุยต้องเริ่มใหม่หมดเลยนะ6ดาว เสร็จแล้วก็ต้องไปทำขงเบ้งจริงๆจริงๆจริงจริงจริงๆเกียงอุยเอาแค่5ดาวก็ได้ครับเกียงอุยก็แค่5ดาวแต่ขงเบ้งกับบางทองแนะนำ6นะควรจะ6แล้วถ้าเกิดถามว่าทหารขงเบ้งควรซื้อไหมมันก็อยู่ที่ว่าเพื่อนๆเน้นตัวไหนเป็นหลักดีกว่าถ้าเน้นกวนอูก็เอาทหารกวนอู ถ้าเกิดสมมุติเราคิดว่าจะเน้นขงเบ้งเป็นหลักเราจะเล่นทีมขงเบ้งเป็นหลักหมายถึงว่าเอาก็ต้องมีเกียงอุยด้วยถูกไหมทีนี้ค่อยซื้อทหารม้าของขงเบ้งก็ได้ แต่ราคา 3,700 นะถ้าเกิดเป็นหมีคงไม่ซื้อหมีมีทหารกวนอูก็คงเล่นทหารกวนอูเป็นหลัก แต่คือ ของหมีก็กล่าวว่ามีแค่ขงเบ้งกับบางทองมาช่วยซับเรียกโคมลอยอย่างเงี้ย มันก็ช่วยได้ทำให้แบบตัว damage ตรงข้างหน้าเราตายยากขึ้นเยอะครับแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับหมีนะ แต่ถ้าเกิดบางคนที่แบบเฮ้ยไม่อยากมานั่งรอตู้มานั่งรออะไรก็สามารถอัด150,000ได้เลยครับเห็นปะเราก็จะมีในส่วนทีมที่2เลยก็คือกวนอูเตียวหุยลิปโป้เตียวเซียนจูลงแค่นี้จบเลย comp นี้สามารถเล่นยาวไปถึง end game ตอนของเซฟนอกตอนนี้เซฟนอกก็ยังมีคนใช้ทีม2เยอะอยู่ครับแล้วก็ยังเป็นทีมที่เอาจริงๆนะทีม2มันแพ้ทางแค่จิวยี่แค่ทีมเดียว ทีมอื่นสู้กับทีม2แทบไม่มีทีมไหนชนะได้เลยเอาพูดตรงๆเพราะว่ามันคือทีมที่อัดหนักที่สุดแล้วคือ ลิปโป้ damage มันแรง6ดาว damage มันแบบมันตีธรรมดาขี้ทุกดอกอะ <laughs> ตีแรงที่สุดในเกมมาลิโป้อะเอางี้ดีกว่าแต่ต้อง6ดาวนะ3ดาวก็ยังกากอยู่ อ่ะก็แค่นี้ครับสำหรับทีมโจ๊กนะเพื่อนๆต้องวางแผนถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเทพเลยแต่แบบอยากลงทุนอ่ะเดี๋ยวนี้มีขอพูดนิดนึงถ้าเพื่อนๆเล่นทีมบนใช่ปะกวนอูจูล่ง บางทองเตียวหุยขงเบ้งใช่ไหมทีมนี้จะเป็นคนนิยมเล่นเยอะสุดนั่นหมายความว่าจะเป็นทีมที่เกลื่อนเซฟเลย อาจจะเพราะว่าหมีเล่นด้วยหรือเปล่านี่หมีไม่รู้นะคนมาเล่นจกตามหมีเยอะอาจจะเพราะว่า จกมันตัวแบบทำง่ายด้วยแหละมันไม่ได้ยากแล้วคือแต่ละตัวมาพร้อมไปแล้วที่สามารถเล่นจบได้เลยหมีพูดถูกไหมในขณะที่วุยกับง้อตอนนี้ตัวยังพีคๆยังไม่มาถูกไหมครับประมาณนี้นะ ต่อไปคือเพื่อนๆต้องเลือกแล้วระหว่างว่าจะเอาทำทีม 3 หรือทีม 1 ถูกไหมถ้าทีม 3 มีเจ้าของบอกว่าไม่เกลื่อนแน่นอนคนเล่นคนนิยมน้อยแต่คือมันเก่งครับมีเจ้าบอกว่ามันเก่งไม่ต่างจากทีม 1 แต่อย่างที่หมีบอกถ้าเพื่อนๆจะเล่นทีม 3 นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องเปิด 3 ตู้มาราธอนเลยนะแฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนแล้วก็กุ้ยแก่ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับแต่เก่งจริงที่คือทีมที่ตายยากที่สุดแล้วก็เป็นที่นิยมของเซฟนอก มันตายยากจริงทีมเนี้ยโอ้โหพี่ตุ้นแม่งแบบ โดนตีก็เลือดเด้งแถมจะตายกดอมตะยื้ออีกโอ้โหกวนอูนี่แบบไล่สับแผงหลังเลยแฮหัวตุ้นเอ้ยแฮหัวเอียนก็ไล่ยิงกุ้ยแก่ก็ซับมี damage แรงด้วยกุ้ยแก่นี่เก่งกว่าไอ้นั่นอะไรนะ เก่งกว่ามีจะพูดว่าไงดีเก่งกว่าตัว damage ยิงไกลของ patch ตอนนี้เยอะมากใช้คำว่าเยอะกุ้ยแก่นี่ต้องไปสู้กับพวกหงเบ้งกับบางทองครับถึงจะสูสีนะ นี้จบไปในส่วนโจ๊กนะครับเผื่อเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้อ่ะสรุปให้ฟังเลยโจ๊กทีมแรกนี่คนเล่นนิยมเยอะสุดคือจะเกิดที่สุดถ้าเล่นทีม3เพื่อนๆต้องกัดฟันเปิดตู้จิวยี่แฮหัวตุ้นแล้วก็ต่อแฮหัวเอียนแล้วก็บางแล้วก็กุยแก่ซึ่งเจ็บแน่นอนนะใช้คำว่าเจ็บแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำ6ดาวได้หมดเลยนะก็จบ end game เลยจะเป็นทีมที่ถึกที่สุดในเกม ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเฮ้ยไม่อยากทำทีม3เพราะว่าโอ้โหตู้มันชนกันเกินไปก็ไปทำทีมนิยมสุดข้างบนเลยครับก็ ถ้าถามหมีเนี่ยว่าถ้าทำทีมบนตอนนี้ตู้จิวยี่แฮหัวตุ้นลกซุนข้ามไปเลย ข้ามไปเลยไม่ต้องไปเปิดแล้วก็แฮหัวเอียนก็ไม่ควรเปิดเสร็จแล้วก็กำทองรอไว้เลยครับกุ้ยแก่เนี่ย ตู้กุ้ยแก่บางทองเนี่ยเตรียมเลยแสนทองเสร็จแล้วลงบางทอง5หรือ6ดาว เสร็จแล้วต่อไปก็จะมีเกียงอุยนี่เพื่อนๆก็ต้องเลือกแล้วว่าจะเปิดหรือเปล่าแต่หมีไม่เปิดนะแล้วหมีก็คือตอนเนี้ยของหมีใช่ปะหมีเก็บทองยาวแต่กวนอูตอนยังไม่6ดาวเลยเก็บทองมายาวไม่ได้ตอนนี้เลยทุ่มทุนเปิดกวนอูขาดตัวเดียวไม่มาสักทีนะพี่กวนอูโอ้เครียดมากเลยทุกวันนี้ ก็คือของหมีเนี่ยหมีจะทุ่มทุนครับเปิดบางทอง เตรียมไว้เลยแสนทองเสร็จแล้วก็ค่ามันจะมีเวลาตู้เกียงอุยใช่ไหมประมาณตู้บิงโกประมาณ 15-20 วันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ ตอนนั้นก็คงเก็บทองไว้อีกแสนหนึ่งแล้วก็ไปลงที่ขงเบ้งจบเลยครับคงมีเอาแค่นี้แหละ ส่วนเพื่อนๆลองคิดดูแล้วกันอยากจะเล่น comp ไหนทีม1ทีม2ทีม3ก็จัดไปได้เลยครับถ้าเกิดขี้เกียจรอเอาแบบเทพก็ทีม2ไปแต่ถ้าเกิดอยากจะแบบเจ็บปวดนิดหน่อยก็ทีม3ต้องรอ3ตู้ติดกันอะเจ็บแน่ส่วนทีมที่1ก็เป็นทีมท่านขั้นเวลา2ตู้ จู้จิวยี่กับแฮหัวเอียน ถูกไหมครับมันขั้นเวลาเพราะเราไม่ต้องเปิดต่อไปก็ไปเปิดบางทองกับหงเบ้งแค่นี้จบเลย ต่อไปจบไปในส่วนโจ๊กนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตพูดต่อไปก็คือทับวุยต่อเลยแล้วกันแล้วก็ทับงอนะครับ ต่อไปในส่วนวุยนะครับวุยนี่มีขออนุญาตบอกก่อนเลยว่า ตัวที่มี ม้าหรือทหารคนสนิทมาขาย3,700จะเป็นในส่วนกุยแกนะครับ ถ้าเรามาดูจาก Timeline ตอนนี้ปิงโกคือลกซุนถูกไหมต่อไปก็คืออะไรครับแห่หัวตุ้นนะ ที่ผ่านมาวุยคนเล่นวุยบ่นกันเยอะครับอุ้ยเกมนี้มันอวยจกวุยไม่เห็นมีตัวอะไรโหดๆบ้างเลยครับโอ้โหผมนี่เบื่อกวนอูมากเลยนี่ไงครับเพื่อนๆเราดู Timeline เลยเห็นปะตัวต่อไปเพื่อนๆต้องเปิดคือแห่หัวตุ้นแห่หัวเอียนแล้วก็กุยแก่สมใจเลยนะ ซึ่ง 3 ตัวละครนี้มันคือตัว the แบกของวุยนะครับ เป็นเอาถ้าเกิดสมมติ เราพูดถึง3ทหารเสือใช่ว่าอย่างจกกวนอูเตียวหุยจูล่งใช่ไหม วุยก็คือกุยแก แห่หัวตุ้นแห่หัวเอียน แต่จริงๆแล้วไอ้กุยแกเนี่ยมันไม่ได้เรียกว่า5ทหารเสือของวุยนะ กุยแกนี่คือที่ปรึกษาคนสนิทของโจโฉแต่ว่าอายุสั้นไปหน่อยแต่คือความสามารถแกความฉลาดไม่ต่างจากหงเบ้งนะครับอันนี้อ้างอิงจากประวัติศาสตร์นะแต่แกตายเร็วไงก็เลยแบบไม่รู้นะกุยแกกับหงเบ้งใครเจ๋งกว่ากันนะ ซึ่ง passive ของ 3 ตัวละครนี้มันดียังไงใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่านขวาเลยครับเห็นไหมเวลาโดนโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสเด้งเลือดเลยครับเห็นไหมทุกๆ 10% ที่เสียไปนะบางทีจะเด้งถึง 1.5 ถึง 5% ซึ่งทัพวุยเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่มี 3 ตัวนี้ไปมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับทัพคือตามสุภาษิตของทัพวุยนะจนตั้งแต่โจโฉพูดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ซูมาอี้พูดขึ้นมาเพื่อนๆลองดูเลยทัพของวุยตอนสู้กับจกตอนเกือบจบ3ก๊กเนี่ยขงเบ้งบุกยังไงก็คือเอาจริงจกมันคือฝ่ายรุกครับ ส่วนวุยเนี่ยเป็นฝ่ายรับซูมาอี้เนี่ยจะเล่นคอมเพนก็คือการป้องกันอย่างเดียวทำยังไงให้ทัพกูรอดพอไม่ให้โดนตีแตก อันนี้แหละหลักการก็คือของทัพวุยก็คือการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการชนะเหมือนกันถูกไหมครับ ก็คือคำถามคือที่มีจะสื่อว่าในเมื่อถ้าเกิด3ตู้นี้เข้าติดกันขนาดนี้วุยควรเปิดไหมต้องเปิดนะเพราะว่า3ตัวนี้มันคือตัวที่เก่งที่สุดของวุยนะครับกุยแกแห่หัวตุ้นแห่หัวเอ็นเปิดไปเลยอย่างน้อยพยายามเอา5ดาว3ตัวให้ได้ก่อน6ดาวไม่ได้ไม่เป็นไรเอา3ดาวเอ้ยเอา5ดาวนะอย่า3ดาวนะ3ดาวไม่เก่งนะต้อง5ดาวอย่างต่ำนะครับตัวพวกนี้นะแล้วเพื่อนๆไม่ต้องห่วงตัวตู้พิเศษพวกนี้มันก็เหมือนกวนอูครับหลังจากที่ออกกิจกรรมไปก็จะลงตู้2นะครับสามารถเลือกได้แต่ว่าเพื่อนๆพยายามทำคัดให้5ดาวก่อน ให้ทำให้5ดาว3ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถามหมีนะเพื่อนๆตอนนี้ไม่ควรไปใช้ทองทำอะไรเลยบนโลกใบนี้ อันนี้เราพูดถึงทัพบุยนะอันนี้หมีย้ำเลยว่าไม่ควรเลยครับเก็บเพราะว่าตู้ชนกัน3ตู้เพื่อนๆเปิด อย่างต่ำตอนนี้ควรจะมีสักแสนทองนะไม่ควรแบบเฮ้ยผมมีอยู่แบบ 50,000 70,000 รู้สึกแบบมันคันมือตอนนี้ไม่ต้องคันนะว่าเดี๋ยวถ้าตู้มาเนี่ยเพื่อนๆไม่มีให้คันแน่นอนพูดจริงๆ หลังจากที่ตู้จิวคือตอนนี้ spoil ออกมาเรียบร้อยจิวยี่มาแห่หัวตุ้นมาแน่นอนครับเพื่อนๆเตรียมเพื่อนๆทับบุยเตรียมตัวลงได้เลยหลังจากทับเปิดแห่หัวตุ้นเสร็จไม่จบนะเห็นป่ะแห่หัวเอียนมาในตู้บิงโกเปิดเนี่ยเพื่อนๆเปิดบิงโกเหมือนตู้ลกซุนนะเพื่อนๆว่ายากไหมแห่หัวเอียนก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ <laughs> ว่าจะเปิดได้6ดาวใช้เยอะอยู่ ต่อไปพอจบจากตู้แห่หัวเอียนก็ยังไม่จบเห็นไหมกุ้ยแก่กับปังทองมาต่อเลย อันนี้หมีก็จะพูดเหมือนเดิมว่าควรเปิดนะครับด้วยประการทั้งปวงถ้าเล่นทัพวุยเป็นหลักนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ ไปเปิดตู้กวนอูมาแล้วใช่ไหมอันนี้คือหมีแนะนำให้เล่นทัพไหนให้เล่นทัพ3ครับเห็นไหมทัพ3ก็คือทีม3เนี่ย มันคืออะไรครับมันคือทัพที่คนเขาไอ้3ทัพเนี้ยมันคือนิยมที่สุดของวุยเลยในเซฟนอกทีม3ก็คือเป็นทีมของจ๊ก2ผสมกับวุย3ก็คือแฮหัวเอียนแฮหัวตุ้นแล้วก็กุยแก่แล้วก็กวนอูเตียวหุยทัพนี้ได้รับความนิยมสูง มันเป็นทัพที่แบบถึกมากตายยากมากด้วย passive ของ3ตัวละครที่ลงนะครับอย่างเจ้า แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนแล้วก็กุยแก่กุยแก่ก็แรงนะแล้วก็แฮหัวเอียนเนี่ยเป็นนักธนูที่เอาตรงปะเก่งกว่าฮองตงอีกนะเพราะว่ามัน tier S ฮองตงแค่ tier A นะครับฮองตงอาจจะบอกว่าฮองตงแก่ๆแล้วด้วยแหละมันก็ไม่เหมือนแฮหัวเอียนที่หนุ่มๆนะ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบ จะเล่นทัพนิยมทัพ1ก็ได้แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปเติม150,000เอาลิโป้6ดาวกับเตียวเซียนและยังไงก็แล้วแต่เห็นป่ะเพื่อนๆก็ต้องเปิด3ตู้ติดยังไงก็เจ็บแน่นอนนะทัพวีรอบนี้คนบ่นไหมโอ้ทัพวีไม่เห็นมีตัวคราวนี้แหละเพื่อนๆได้เปิดสะใจเลยหรือว่าเพื่อนๆจะเล่นเป็นในส่วนทัพวีผสมกับงอก็ได้นะเห็นไหม มีเตียอุยเขาทูซุนกวน ไต่ ใต้เกี้ยวกับเสียเกี้ยวแต่อันนี้อย่างเงี้ยอันนี้อีกนาน ถ้าให้หมีแนะนำนะคนนิยมมากสุดในการเล่นทัพวุยก็คือทัพ3กับทัพ1ครับอันนี้หมีพูดเลยคนนิยมสูงสุดแล้วเพราะนั้นอย่างที่หมีบอกครับว่าเพื่อนๆที่เล่นวุยก็ต้องกัดฟันเปิด3ตัวให้ได้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบไม่ได้ปั่นกวนอูมาใช่ไหมไม่มีเตียวหุยก็ไม่เป็นไรครับเราก็เอาอีก2ตัวในวุยก็ได้จะเป็นเตียวเลียวก็ได้ถูกไหมจะเป็นเตียวอุยก็ได้แค่นี้ครับก็โหดอยู่ดีนะเอาง่ายๆหรือว่าเขาทูก็ได้ถ้าเกิดเอาหมีพูดจริงๆนะเอาเขาทูมาเสริมคู่กับแหหัวตุ้นแม่งยิ่งตายยากกันไปเลยเพราะว่าเขาทูมันสร้างเกาะถ้าอย่างคอมเพนเซฟนอกก็เอาแบบวุยหมดเลย5ตัวใช่ป่ะเอาแบบว่าถึกไม่วันตายเลยใช่ไหมที่หมีเห็นเขาเล่นกันอย่างนี้ก็คือ แห่หัวเอียนแห่หัวตุ้นกุยแก่เขาทูแล้วก็เตียอุย5ตัวเนี่ยครับรับประกันตายยาก เรียบร้อยครับจบไปในส่วนวุยนะถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับก๊กไหนก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะครับ ฮะต่อไปก็คือทับงอนะครับผมทับงอ ตัวต่อตอนนี้ล่าสุดคือลกซุนเนี่ยอันนี้เพื่อนๆก็น่าจะเจ็บหนักกันอยู่แล้วใช่หรือเปล่าครับแต่ว่าลกซุนเนี่ยมีขออนุญาตบอกว่าอย่างต่ำคือต้อง5ดาวนะใครจะเปิดตู้บิงโกของลกซุนตอนนี้เหลือเวลาแค่7วันก็จัดไปเลยครับอย่างต่ำ5ดาวนะย้ำแล้วนะครับ5ดาวนะ ต่อไปก็คืออีก7วันนี้ตู้จิวยี่เทพบุตรสุดหล่อของสาวๆของงอก็จะมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมจัดเต็มได้เลยครับตอนนี้ควรจะดองทองไว้ไม่ต่ำกว่า100,000นะในการเปิดจิวยี่ถ้าจะถามความพีคของลกซุนกับจิวยี่มีให้จิวยี่นะจิวยี่นี่พีคสุดแล้วของงอนะ เพราะฉะนั้นแล้วหลังจากที่ตู้จิวยี่มาเนี่ยเพื่อนๆจัดไปได้เลยครับอย่างน้อยควรจะ5ดาวนะถ้าเป็นไปได้ควรจะ6เพราะมันคือจิวยี่มันคือตัวใช้ยาวของตัว end game ของงอ ระดับเดียวกับกวนอูเอางี้ดีกว่า และนี่คือทหารซ้ายล่างนะครับทหารซ้ายล่างของงอนี่คือเป็นทหารของ เดี๋ยวพี่ขอดูหน้าเนื้อเสี่ยวเกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวกูจะพูดใต้เกี้ยวทุกทีเลยเป็นทหารของเสี่ยวเกี้ยวนะ แล้วก็มีทหารของจิวยี่ด้วยนะครับเพื่อนๆต้องเลือกเอา วิธีที่จะให้ทหาร 3,700 มาเนี่ยก็คืออะไรครับก็คือว่าเพื่อนๆแค่เปิดตัวละครออกมาแค่นี้ก็จะมีแพ็กเกจออกมาเด้งขายเหมือนตู้กวนอูครับเป๊ะเลยนะถ้าถามในเรื่องว่าเราควรจะซื้อทหารอะไรให้ซื้อทหารจิวยี่นะครับจิวยี่ดีกว่า อันนี้มีคนถามอยู่ว่าเฮ้ยทหารทองพี่หมีทำไมพวกทหารม้ากวนอูมันตายง่ายคือไอ้ทหารพวกนี้จริงๆหน้าที่มันคือมาบัฟมากกว่าแต่คือถ้าเกิดเป็นทหารยิงไกลอ่ะมันจะดีกว่าพวกทหารม้าหน่อยคือทหารม้าโผล่มามันจะพุ่งเข้าไปชนแล้วก็ตายถูกไหมครับแต่ทหารธนูเนี่ยถ้าเกิดสมมุติแถวหน้าเราไม่ตายมันจะไม่โดนล้วงทหารธนู มันจะมีภาษีดีกว่าคือมันยืนยิงยาวกว่านะครับ ซึ่งอย่างที่หมีบอกว่าทหารของเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยกับจิวยี่มันคือ จิวยี่ทหารนักเวทก็คือทหารธนูทหารเสี่ยวเกี้ยวคือทหารธนูมันยิงไกลหมดเลยถ้าเกิดเราไม่แถวหน้าทับหน้าเราไม่พังยังไงยังไงก็ได้ยิงยาวจนจบเกมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆสามารถเปิดลกซุน5ดาวเปิดจิวยี่ได้6ดาวหรือ5ดาวก็แล้วแต่ตู้ต่อไปคือแห่หัวเอียนเพื่อนๆก็ได้พักแล้วถูกไหมครับแล้วต่อไปก็คือตู้กุ้ยแกกับบางทองอันนี้ก็จะได้พัก2ตู้แล้วถูกไหมครับต่อไปก็คืออีกตู้หนึ่งก็คืออะไรเกียงอุยเห็นปะเท่ากับว่าง้อเนี่ยต้องจัดหนักจิวยี่ไปเลยแบบไม่ต้องคิดมากครับแล้วเดี๋ยวเราจะพักเบรกถึง3ถูกไหมครับหลังจากเกียงอุยมาเสร็จก็คือซุนกวนไอซุนกวนอันเนี้ยอยู่ที่เพื่อนๆจะเปิดหรือไม่เปิดอันนี้มีพูดแบบเข้าใจง่ายนะซุนกวนค่อนข้างเก่งแต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่เปิดลิบบองมาแล้ว 5-6 ดาวก็ไม่ต้องไปเปิดตู้ซุนกวนอันนี้มีแนะนำเฉยๆนะ เพราะว่าสุดท้ายเราไม่เพราะว่าต่อจากตู้ของเบ้งซุนกวนเนี่ยเราต้องเปิดใต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยวถูกไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราหลังจากซุนกวนเราโอ้โหเอาจริงๆถ้าเกิดจะเปิดตัวใหม่อีก3ตัวเนี่ยมันเจ็บตั้งแต่ซุนกวนใต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวเลยครับเพื่อนๆก็เลือกแค่2ตู้พออันนี้มีแนะนำแบบสายฟรีสายเติมน้อยนะแต่ถ้าเกิดแบบจะเปิดเอาตู้ซุนกวนเพื่อนๆต้องเอาลิบบองออกนะ เห็นป่ะคอมเพนคนเล่นนิยม สุดเนี่ยมันคือทีมบนครับซึ่งเพื่อนๆต้องไปเลือกเอาระหว่างซุนกวนกับลิบบองจะเอาใครอยู่ อย่างที่บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยบางทีบางคนเปิดไปหาตู้ซุนกวนเอ้ยเปิดตู้กวนอูใช่ไหมทีเนี้ยได้ลิบบอง5-6ดาวถ้าเนี้ยมีแนะนำนะถ้าเกิดลิบบอง5-6ดาวเอาลิบบองใช้ลิบบองไหมครับไม่ต้องไปเปิดหาซุนกวนหรอกมันเปลืองเกินไป เพราะว่าหลังจากตู้ซุนกวนเราต้องเปิดใต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยวเจ็บนะว่าจะ5-6ดาวแต่ละตัวมีพูดถูกไหม ต่อไปคือสายเติมหนักนะครับอันนี้ยังไงก็ต้องมันก็ต้องทำอยู่แล้วมันเจ็บตั้งแต่ลิบบองอยู่แล้วถูกไหมครับต่อไปก็ลกซุนคือจริงๆตอนนี้ง้อโดนเนี่ย3ตู้ติดเลยนะที่ผ่านมาคือตู้กวนอูก็คือลิบบองถูกไหมต่อไปลกซุนแล้วก็จิวยี่แต่ว่าหลังจากผ่าน3ตู้เนี่ยมันจะเว้นว่าง3ตู้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าเป็นสายเติมอยู่แล้วอย่างเช่นตอนนี้เติม150,000มีลิปโป้กับเตียวเซียนก็เล่นคอมเพนทีม2ไปเลยเพื่อนเห็นไหมลกซุนลิปบองจิวยี่แล้วก็ลิปโป้เตียวเซียนแค่นี้ end game เลยครับทีม1กับทีม2เนี่ยคนใช้เยอะที่สุดของเซฟนอกนะสำหรับงอ ต่อไปทีมที่ 3 คือฝั่งขวาครับใต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยวซุนเซ็กไทซูจู้ซุนกวน อันนี้ก็เล่นได้อันมีก็เห็นคนก็เล่นทัพนี้เยอะ แต่ว่าทัพ 1 กับทัพ 2 คนเล่นเยอะกว่า โดยเฉพาะทัพ 1อ่ะแค่นี้ครับจบแล้วในส่วนงอนะ คือเอาง่ายๆคือที่ผ่านมาตอนนี้งอก็เจ็บหนักเยอะถูกไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือเปิดริบบองลกซุนจิวยี่3ตู้ติดยังไงก็หงายอ่ะเดี๋ยวต่อไปวีใช่ไหมวีพอไปเปิดแห่หัวตุ้นก็ต้องไปเปิดแห่หัวเอียน แล้วก็กุ้ยแกต่อก็ตายเหมือนกันครับ แต่รู้สึกจกตอนนี้จกจริง ๆ ตอนนี้จกคือจะว่างยาวเลยหลังจากที่เพื่อนๆเปิดกวนอูกับเตียวหุย6ดาวได้มันจะว่างยาวเลยไงว่างกี่ตัว1 2 3เอ้ย2ตู้เองนะ เอ้ยต้องถ้านับจริงๆต้องตั้งแต่ตู้ลกซุนแล้วเพราะว่าจกก็ไม่ได้เปิดถูกไหมครับลกซุนจิวยี่แฮหัวเอียนก็3ตู้แล้วค่อยไปเปิดบางทองมานี่นะ สรุปก็คืออย่างที่หมีบอกครับก็สุดท้ายแล้วง้อก็เหลือฝ่าฟันตอนนี้มาเหลือตู้สุดท้ายแล้วนะก็คือจิวยี่นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบมีทุนทรัพย์เปิดจิวยี่อันนี้หมีแนะนำเลยควรจะ6ดาวไปเลยนะแบบไม่ต้องคิดมากจิวยี่ลกซุน5ดาวริบอง5ดาวแค่นี้เก่งมากแล้วง้อแล้วถ้าเกิดสมมติพอจิวยี่มาเสร็จอะทัพเผาจิวยี่จะโหดมากถ้าเกิดบางทีเราไปเจอคนที่เขาไม่ได้ใส่ปลา5เนี่ยเราจะได้เปรียบมากครับเพราะมันเผาแรงจริงแต่ต้องจิวยี่ต้อง6ดาวนะไม่ใช่เดี๋ยวมาว่ามีพี่ไม่มีครับผมจิวยี่3ดาวไม่เผาเหม็นแรงเหมือนพี่โม้ปะเนี่ยมันต้อง5ดาว6ดาวจริงจิวยี่ถึงจะเก่งนะ3ดาวไม่ค่อยเก่ง3ดาวไม่ต้องลงจิวยี่อ่ะถ้าเกิดเอาลงจิวยี่3ดาวไปลงซุงเซ็ก6ดาวดีกว่าไปลงไทซูจู้6ดาวยังเก่งกว่าอีกมีพูดจริงๆนะ แล้วก็เดี๋ยวผ่านไป มาถึงตู้ของเบ้งกับซุนกวนเพื่อนๆต้องเลือกแล้วแหละว่า อันนี้แบบแนะนำนะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้เปิดริบบองใช่ป่ะก็ไปจัด ซุนกวน5-6ดาวแทนริบบองเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดคนที่มีริบบองเปิดมา5-6ดาวไม่ต้องไปเปิดตู้ซุนกวนเรามีแนะนำเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปจบที่ใต้เกี้ยวกับเสียเกี้ยวอีกมีพูดถูกไหม ไม่งั้นเจ็บแน่นอนครับเหมือนหมีอ่ะหมีก็ข้ามตู้เกียงอุยไปหมีก็เอาขงเบ้งกับบางทองเพราะว่ามันเป็นตัวแบบซับข้างหลังที่แบบช่วยทำให้เราแบบทีมเราจะเก่งกว่าเดิมมากอ่ะประมาณนี้นะครับ เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์ของผู้เล่นไม่มากก็น้อยถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ3ก๊ก ในทัพจกทัพวุยทัพงอเข้ามาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดหมีว่างหมีมาตอบ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีกับการเปิดตู้แล้วกันอีก7วันนะแล้วตอนนี้ก็คือให้เพื่อนๆที่เล่นง้อน่ะระลึกให้ดีเลยว่าตู้ลกซุนเหลือแค่7วันนะครับเพราะนั้นเพื่อนๆต้องคิดเลยว่าเฮ้ยสมมติตอนนี้ลกซุน3ดาวเพื่อนๆต้องไปคำนวณนะเอาให้ได้5ดาว ถามว่าตู้พวกนี้วนกลับมาขายไหมวนกลับมาครับถ้าเป็นตู้บิงโกอ่ะวนกลับมา ตู้ธรรมดาก็วนนะแต่จริงๆตู้ธรรมดาเขาสามารถเลือกแต่ตู้2ได้อยู่แล้วไงถูกไหมเพราะนั้นตอนนี้ทับง้อที่ควรต้องทำเลยภายใน7วันนี้คือทำยังไงให้ลกซุน5ดาวครับอันนี้มีย้ำเลยนะแล้วก็ไปเปิดเจลยี่6ดาว ไม่ได้เจลยี่6ดาวก็5ดาวแล้วส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆมีริบบองอยู่แล้วพยายามทำให้5ดาวให้ได้ครับริบบอง5ดาวเก่งอย่าลืมไปอัพ skill trigger มานะให้มันแยกร่าง2ริบบองอ่ะพอแยกร่าง2นี่คือโคตรเก่งทั้ง tank ทั้ง damage คือการเล่นของทีมง้อแบบหมีแบบเข้าใจง่ายนะลิบบองอ่ะคือตัวแทงทั้ง damage ส่วนจิวยี่กับลกซุนคือเขาเรียกว่าไงนะลกซุนวางน้ำมันจิวยี่เผาอ่ะเข้าใจง่ายๆแล้วก็ขอให้ทุกคนที่เล่น3ก๊กนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊กไหนก็แล้วแต่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเปิดได้ตัวที่ต้องการนะครับ อย่างทัพต่อไปเนี่ยที่จะต้องเจ็บคือทัพบุย ทัพบุยอ่ะเจ็บหนัก แต่ทัพงอนี่ก็คือถ้าเจ็บจากจิวยี่ไปเปิดจิวยี่6ดาวได้ก็สบายยาวเลยครับ ต่อไปจิวยี่ทัพงอก็ต้องไปรอใต้เกี้ยวกับเสี่ยวเกี้ยวหรือว่าเพื่อนๆจะเปิดซูนกวนถ้าไม่มีริมบองอะนะ ส่วนทัพจ๊กตอนนี้ก็ได้พักยาวเลย ทัพจ๊กเนี่ยได้พักยาวเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองไปคิดดูว่าจะเปิดเกียงอุยดีไหมหรือจะไปรอขงเบ้งกับ บางทองก็จบเลย ต่อไปก็ทัพบุยนี่หนักสุดแล้วมั้งทัพบุยที่ต้องเปิด3ตู้ติดนะครับงั้นก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับแล้วเจอกันนะครับ